สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านนะครับผมครับวันนี้ผมจะพา พี่น้องที่รักในการเกษตรนะครับ มา ชมควายไทยนะครับ ควายไทยเงินล้านนะครับ ของคุณลุงทองนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับผม ลุงทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมนายสีทองนะครับ เด้อ อยู่บ้านนาสีนวลหมู่5ตำบลโคกสว่างครับอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมครับ
ครับผมครับอันนี้ลุงทองเลี้ยงควายนี่ได้มาจากปีแล้วครับผม
อันเริ่มเลี้ยงมาพศ62ครับ
ครับปี62 เนาะโอ้ครับ
ครับ 2 ปีกว่าแล้วก็นั่นแหละครับ
ที่แรกลุงทองได้มาจากตัวครับ
ได้มาตัวเดียวแล้วครับได้มาตัวเดียว
ได้มาตัวเดียวแล้วเอามาเลี้ยงเอาเนาะเอามา
ครับ กลับมาเลี้ยงเอา
ครับผม
ซื้อคนทองมานะครับนะ
ครับผมคุณทองอันนี้คุณทองยังอยู่บ่ครับอยู่นี่เนี่ย
อันอยู่ครับนี่นะ
อ๋อตัวใดครับคุณทอง
เดี๋ยวเอาเบื้องเงินแม่
แม่ใหญ่
คำคูณก่อนนะครับเนาะ
ครับผมได้ครับผมครับ
เดี๋ยวตัวแรกเนาะตัวแรกเดี๋ยวผมจะออกให้เบิ่งเด้อ
ครับผมครับเดี๋ยวเบิ่งควายงามควายเงินล้านของลุงทองครับ
เอาแสนเอาแสนบอกเอานั่นดอก
<laughs> ควายแสน <laughs> ควายเงินแสนของลุงทองครับผม วันนี้มีโอกาสได้เห็นควายงามครับ
ให้เบิ่งไปดอก สี่ตัว
ครับ
ห้าตัว
ครับผมนี่ครับเดี๋ยวลุงทองเพิ่นเอา ควายออกมาให้เบิ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าอยู่ในคอกเดี๋ยวเพื่อนๆเกษตรกรนี่สิเบิ่งบ่ชัดนะครับว่าลักษณะควายงามเป็นแบบใดนะครับผม ลุงทองเลี้ยงมาได้ตั้งแต่ปี62นะครับ นะครับ ครับผม
มาลูกมามามา
ครับมานะครับเดี๋ยวลุงทองเอาออกมาให้เบิ่งนะครับ
ดูท่าน
มานะครับ ตัวนี้ยังอ้วนเลยนะครับ อันนี้ควายไทยพันธุ์แท้นะครับควายไทยพันธุ์แท้เดี๋ยวเรามาถามลุงทองกันว่าได้สายพันธุ์มาจากไสได้ผสมกันแนวใดนะครับส่วน
ลุงท้องมันเลือดตัวนี้นะครับ
สูงเท่าใด ครับผม
เห็นปะชัดอยู่ปะ
ครับ ครับผม
มาเร็วมาอีกแล้วยืนยืนยืนให้มันเบิ่งก่อน
โอ้งามครับตัวนี้ยังอ้วนเลยนะครับ
มันถ่ายก่อน ยืนดียืนดีลูก
ยังอ้วนตัวบักใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ตัวนี้หากันยังบ่จักแต่เพิ่นมันเป็นควายกลุ่มนะครับนะ
ครับ
ควายจังหวัดนครพนมเฮานี่แหละครับตัวนี้ครับแม่แรกนี่
ครับผม
แม่เพิ่นก็งามๆอยู่ในบ้านแต่หัก ลูกสาวเพิ่นเป็นควายกลุ่มผสมให้เพิ่นเอาบ่จักพ่อไปเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เป็นควายลูกผม คง ซีพีแต่ละครับ
ครับแล้วเขาเบื้องลักษณะควายเนี่ยเขาเบื้องในใดครับลุงทอง
ตัวนี้มันอัตลักษณ์ดีนะครับตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับนั่นนี่
ครับ ครับผม
ตาแก้ม
ครับ
แก้มกับจ้ำสองจุดนะครับ
ครับผม
คอตัวนี้มีสามอ่องครับนี่
ครับ
หนึ่งสองสามอ่องแตกครับตัวนี้ครับ
ครับผม
อัตลักษณ์ดีครับตัวนี้
ครับ แล้วข้างหลังเด้ครับ
นะครับเดี๋ยวมาตัวนี้ลูก
อืมครับ
ขนาดอัน ขนาดบสูงหลายครับแม่นี่
ครับสูงเท่าไหร่ครับนี่ครับ
อัน39บวกครับจะเข้า40ไป้เลยนะครับนี่
โอ ครับผม
แม่นี่ครับนี่แม่คำคูณได้นี่
แม่ค้ำคูณครับ
ครับแม่ค้ำคูณ
อืมครับผม
ลูก
แล้วอันนี้ได้เคยได้ลูกอยู่บ่ครับแม่นี่ครับ
ตัวนี้ยังบ่ได้เลยครับตัวนี้ฮะครับ
ยังบ่ได้ครับอ๋อยังบ่ทัน
ว่าจะไปอันผสมอยู่ครับนี่นะ
ครับผม
จะได้ไปสมไปอุดรอยู่จะไปหา
อ๋อครับผม
สร้าง อุดรอยู่ครับตัวนี้
ครับ โอ้อันนี้
อัตลักษณ์คนดีฮะ
ไอของ พันธุ์ใดผสมกับพันธุ์ใดได้แม่นี่ออกมาครับ
ตัวนี้อันควายแม่ใหญ่บ้านเฮานะครับหน้าแต่หักอันพ่อเป็นหักเป็นสายกลุ่มนะครับตะกี้แต่หักเมืองโบจักนะคงแต่กลุ่มของซีพีนะครับหน้า
อ๋อครับผม ครับผม
ควาย4 ปีแล้วครับตัวนี้ยังบ่ได้อยู่
อืมครับผมมีคนมาถามซื้ออยู่บ่ลุงทอง
จ้ะมีอยู่ครับตัวนี้
เขาให้หลายปานใดตัวนี้
กะแสนขึ้นอยู่ครับ 140,000 150,000อยู่ครับ
โอ้ บ่ขาย <laughs> ยังบ่ขายครับครับผมโอเคยังบ่ขายนะครับ
แต่ยังอย่าลืมเพิ่นยังห่วงอยู่ครับ ผม
โอ้งามงามนะพี่น้อง ครับงามคักแม่นี่นะครับ
เพิ่นใหญ่เพิ่นเตี้ยเพิ่นใหญ่ครับนี่นะ
ครับ ครับ ทั้งอ้วนทั้งงามทั้งสวยลักษณะดีแล้วก็บ่เป็นตุ่มเป็นโรคเลยเนาะลุงทองเนาะครับ
บอครับโอเป็นครับอยู่นะครับมีมุ้งมีหยังรักษาอยู่ครับ
อืมครับผม ครับครับโอ้เป็นกลางมุ้งให้มี กันยุงกันอันนี้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเกษตรกรที่ สนใจเลี้ยงก็
จะดีจะดีจะดี
สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับควายสวยควายงามได้ครับอันนี้เป็นควายลุงทองนะครับควายเงินแสนนะครับผม
งามอยู่งาม เอาเบิ่งตัวสองเนาะ
ครับเดี๋ยวพอเรามาพาเบิ่งตัวที่สองครับ
ครับผมครับ
ครับอันนี้ตัวแม่แรกสวยสวยครับงามงาม
ดูตัวที่สอง
ครับ
มาตักมาตัก
เดี๋ยวพาเรา พากันมาเบิ่งตัวที่สองครับผม แสนกว่าครับพี่น้องเกษตรกร แสนกว่า อันนี้ควายไทยพันธุ์แท้นะครับ เป็นพันธุ์แท้เลยนะครับ ครับอันนี้ตัวที่สองครับตัวที่สองนี่ก็ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่คือกันครับ มีตัวน้อยออกมาพร้อม
ลูกชายเพิ่นตัวน้อยนะครับ
ครับลูกชายตัวน้อยนี่เป็นลูกชายเนาะ
ลูกชายเพิ่น
ครับ
ลูกแรกครับนี่
อันนี้ ครับผมอ๋ออันนี้ลูกแรกเพื่อน
โอ้ตัวนี้สูงที่สุดในข้อกนะครับนี่นะ
ครับสูงที่สุดเนาะตัวนี้นะใหญ่กว่าหมู่แม่นบ่ครับ
ครับผมตัวนี้ ครับผม
โอ
สูง 100 ถึง
้
150ครับตัวนี้ครับ
ครับผม
150
ครับแล้วลักษณะก็งามคือกันแม่นบ่ครับได้คือกันโอ้
คือกันครับแต้มเคียมจ้ำคือกันนี่แหละครับ
ครับ
แตกหน่อยหนึ่งครับ
ครับผม
กระได
อันนี้ก็สิอายุลอง น้อยกว่าเจ้าตัวนั้นเนาะ
นี่ได้3 ปีกว่าครับยามจะเข้าในกระ4 ปีครับ
อ๋อครับผม
พอได้ลูกหนึ่งแล้วนี่
ครับผม
ตัวหนึ่งละ
ใกล้สิ4 ปีได้ลูกหนึ่งอันนี้ลูกเพิ่นครับนี่ลูกเพิ่น
ลูกสองกำลังอันในท้องนี่
ครับอ๋อตัวนี้ท้องพร้อม
ครับ ครับผมผสมมัน
ครับ
เขาเจริญอยู่ครับนี่เขาอ่านวันที่20ไปครบ5
ครับ
เดือนนะครับนี่
ครับผม
สิงลูกจะสิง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 
ครับ อันนี้เป็นแม่ที่สองนะครับแม่นี่ได้ลูกแล้วครับใน
แต่ตัวนี้สูงสุดสูง 150กว่าแล้วครับตัวนี้
ครับในท้องก็มีครับอันนี้ส่วนสูง
ลูกชายเพิ่นเทพมงคลนะครับนะ
150อันนี้เทพมงคลครับชื่อเพื่อน
ลูกชายเทพมงคลนะครับตัวนี้นะ ครับลูกชายเพิ่น
ครับนี่ลูกชายเพื่อนเทพมงคล
ได้ 8เดือนแล้วครับตัวนะ
8 เดือนครับนี่งาม
8 เดือนแล้ว
งามคักครับ พูดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหนูอย่าพึ่ง นี่ครับเทพมงคลครับนี่หน้าตาเทพมงคลลูกของแม่นี้ครับ ครับอันนี้คือควายไทยเด้อครับควายไทยเงินแสนครับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจครับ หามาเลี้ยงได้ครับเนี่ย
จับดูไหนเพิ่นจากห่วงในห้องตัวเพิ่นฉีดยาเพิ่นดู
ครับ ได้ตัวหนึ่งเนี่ยก็เห็นเงินแสนแล้วครับนี่ครับของลุงทองเลี้ยงไว้ครับ ครับผม
ตัวนี้เขาให้แพงได้เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
ตัวนี้เขาให้หลายปันไดครับลุงทอง
เขาให้ตะก้อนก็ฮอด350,000แล้วครับ
โอ้อันนี้350,000ครับพี่น้องเกษตรกร
ตะก้อนได้
หางยังบ่ขายครับยังบ่ขายบ่ขายครับ350,000
ตะก้อนครับตะก้อน
ครับ350,000ได้5ตัวนี่ก็ โอ้โหเป็นเงินล้านเลยเด้อพี่น้องเกษตรกรครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาแม่มาก่อนดก
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งแม่เองแม่ใหม่ครับเดี๋ยว
แม่ก่อนเดี๋ยวตัวสุดท้าย
ครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งแม่ใหม่กันต่อครับ
เอาแม่ที่สามแล้ววะ
ครับผม ครับผมแม่ที่3ได้เลยครับลุงทองโอ้ตัวนี้ก็งาม
เดี๋ยวเอาเป็นตัวไข่มุกเอาเป็นสุดท้ายโอม
อันนี้ครับแพงครับนี่350,000บ่ขายครับ350,000พี่น้องเกษตรกร
มาพี่
ครับเดี๋ยวเราพากันไปเบิ่งตัวถัดไปเลยครับ ครับเงินแสนครับเงินแสน ควายเงินแสน3ตัวก็เห็นเงินล้านนะครับ เดี๋ยวนี้มาเบิ่งตัวนี้
แม่เพิ่นบัดนี้
ครับ อันนี้ก็ตัวแม่คือกันแม่นบ่ครับลุงทอง
แม่ดีโว้ไป มามาลูกมามามา
ครับ อันนี้ก็ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
ครับผมอันนี้ก็ตัวแม่ครับโอ้
แม่ก้อนเงินตัวนี้
ครับอันนี้ก้อนเงินอันนี้แม่ก้อนเงินครับ
ก้อนเงินก่อนนะครับ
อันนี้อ้วน
เงินบัดนี้
ตะม่ำคือกันนะครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าตา
ได้ลูกสองแล้วครับตัวนี้
อันนี้ลูกสองแล้วครับ
ครับลูกสองไปแล้ว
ครับนี่หน้าตา ครับลักษณะนี่ควายไทย
ครับผม
ตรงเป๊ะเลยครับผมถ้าไปเบิ่ง ลักษณะควายไทยเป็นนี่ก็สิฮู้ว่าอันนี้คือ ถูกต้องตามลักษณะของควายไทยเลย
ตัวนี้สูง 145ครับตัวนี้
ครับอันนี้145 ครับสิเตี้ยกว่าแม่ก่อนนะครับ
ครับผม 45ตัวนี้ มาบวก
ครับอันนั้น150ครับ นี่ครับให้เบิ่งชัดเลยครับ ลักษณะตีนเด้ไอ้ลุงทองเพิ่นเบิ่งได้ไดครับ
อันกระเบื้องเล็บนี่แหละครับปกติ มันก็จะง่ายดีอยู่ครับง่ายที่กันไม่มี
ครับผมว่าเล็บปกติหรือบ่บ่ครับ ครับอันนี้เดี๋ยวผมว่ามาเบิ่งข้างๆนะครับ พี่น้องเกษตรกรเพื่อสนใจเลี้ยง ควายไทย ก็สามารถที่จะเบิ่งตามลักษณะตามที่ ลุงทองเพิ่นเลี้ยงมาได้นะครับนี่ครับ อันนี้คือควายลุงทองนะครับ ครับอย่างงามเลยครับอย่างสวยเลยครับ
ตัวที่สาม
นี่ครับอันนี้คือตัวที่3นะครับ
เพิ่งตัวที่สี่ลูกตัวที่เด็ดเพิ่นนะครับลูกสาวเพิ่นนะครับหน้า
ครับตัวถัดไปนี่อันนี้จะเป็นทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดคือน้องไข่มุกนี่บ่ครับลุง
ครับผมทีเด็ดน้องไข่มุก
อันนี้คือน้องไข่มุกครับอันนี้ตัวทีเด็ดเลยครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับนะ
นี่ครับ อันนี้คือน้องไข่มุกครับทีเด็ดเลยนี่ครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับนะ ผมมาแรกเดี๋ยว
นี่ครับ นี่น้องไข่มุก นี่ครับพาชมน้องไข่มุก นี่ครับ น้องไข่มุกก็อย่างสวยเลยครับเดี๋ยวให้อ้อมไปข้างหลังครับ นี่ครับไข่มุกขาวอวบครับ
ลูกสาวเก้าเจริญนะครับนี่นะ
ครับ อันนี้สูงขนาดใดนะครับลุงทอง
เดี๋ยวนี้ก็ได้37 38แล้วครับถึงปีครับ
ครับผมยังบ่ถึงปีโอ
ถึงแล้วครับ 4 มื้อแล้วครับนี่เกิดวันที่ 7 สิงหาครับวันนี้วันที่12สิงหา
้ อ๋อครับผม ครับ ครับผม งามขนาดตัวนี้ทีเด็ด อันนี้ตีราคาแล้วบอกลุงทอง
เขาให้แล้วครับตัวนี้ครับ
ครับให้หลายไปได้ตัวนี้
ท่านก็ให้250,000 ครับ
โอ้น้องไข่มุกตัวน้อยๆในปีเดียวได้250,000พี่น้องเกษตรกรครับ
ครับไข่มุก ครับปี 4 วันนะครับนี่
ครับ
ก็น่าจะได้เกิดกับ150,000นะครับ
1 ปีกับอีก4 วัน ได้แสนกว่าแล้วพี่น้อง
ยืนลูก สวยๆยืนสวยๆด้วยยืนสวยๆยืนสวยๆตัวนี้นางเอกได้นี่
ครับนี่ขาวอวบเลยน้องไข่มุกนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเบื้องหน้าดูเบื้องหน้าน้องไข่มุกเบิ่งดู
ครับดูหน้าดูหน้า
ครับลักษณะกระตรงเป๊ะเลยเนาะครับเคยควายไทยครับมันก็
ครับผม
ครับนี่ครับถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจก็ หามาเลี้ยงได้ครับนี่ครับ นี่
ตัวนี้แหละครับที่ได้นอนในแนวนำนะครับตัวนี้
ลุงทองครับเกษตรกรตัวอย่างของอำเภอป่าปากเลยครับนี่ครับ ครับ ควายเงินแสนหรือว่าโบแม่นได้นี่ควายเงินล้านได้เนี่ยเขาว่าได้เลยเลยครับ <laughs> นี่ครับ ครับผม เบิดแล้วเนาะลุงทองเนาะ
ครับผมครับมี5ตัวตัวนี้นะครับ
ครับอันนี้คือทีเด็ดเนาะ
ครับผม
ครับโอ้4-5 ตัวนี่ก็ได้แล้วเงินล้านนี่นะครับ นะครับ โอ้งามคักครับนี่น้องไข่มุกน้องไข่มุกนี่ก็คือเป็นทีเด็ดของฟาร์มเลยครับนี่
สวยข้างหลังนะ หลังสวยครับตัวนี้
ครับนี่ครับ
สวย
ขาวอวบขาวอวบ
แข้งขางามครับ
ครับเบิ่มบันท้ายเพื่อนนะโอ้ครับ พี่น้องเกษตรกรเบิ่งกับบันท้าย
ยืนดีๆสวยๆ
งามงามงามครับอันนี้ควายไทยพันธุ์แท้ครับหายาก ครับ
นางเอกในคอกนะครับตัวนี้ครับ
ครับนางเอกครับนางนี่นางเอกน้องไข่มุก ครับ
แม่เพื่อนน่ะเป็นสายแสงอาทิตย์นะครับแม่เพื่อนนี่ ลูกเพื่อนน่ะเป็นเจ้าของงานลูกเขาเจริญนะครับนะ
ใส่ ครับสายแสงอาทิตย์
แม่เพื่อนสายแสงอาทิตย์ครับพ่อเพื่อนนะ
ครับ ครับ
เป็นตัวนี้เพื่อนไล่สายเพื่อนได้ครับตัวนี้
ครับ
ติงลูกอย่าติงนะเป็นอะไรคันเหรอ
ครับผมงามงามงาม งาม อันนี้มีแนวกัดเพิ่นนะครับ ครับอันนี้นะ บวกเป็นตุ่มบวกเป็นโรคบวกเป็นอย่างเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นดูแลดีนะครับครับ
มีมุ้งมีอย่างกลางให้
ครับเพิ่นมีมุ้งนะครับมุ้งสีเขียวๆนะครับ ครับมีมุ้งกลางให้ตลอดนะครับ ครับ นี่ครับผม พาพี่น้องเกษตรกรมาเบิ่งควายงามครับอำเภอปาปากนะครับผมจังหวัดนครพนมครับ นี่ ครับงามงามอันนี้คือนางเอกครับนางเอกน้องไข่มุกนี่เป็นนางเอกครับผม
นี่กดในคอกประจำคอก
ครับนางเอกประจำคอกนี่ครับลุ
ของยายลิน
งทองเจ้าของครับ นี่เจ้าของมันยิ้มหวาน <laughs> โอเคครับลุงทองขอบคุณมากนะครับที่ลุงทองได้แนะนำควายสวยๆให้พี่น้องเกษตรกรได้เบิ่งนะครับผม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวจะมาเยี่ยมกันอีกนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ๆครับผมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ